นั่งก่อนก็ได้ครับ
นมแก้วหนึ่ง
นั่งก่อนก็ได้
นม
ครับ ก่อนเพื่อนจะมา
นมแก้วหนึ่งน้องออน
อ๋อ ได้ได้
นมสด เอาน้องออนวางลงเห็นบ้านเกียรติเอา
ได้น้องออนวางไว้เลย นมสด
ว่าไง
อืม
มันก็ตั้งแล้วคอยนึงอะ
โอ้ ก็มันเยอะนมเต็มเนาะได้น้องออนนมสดจ้า
ลูกชงแก้ว
มานมสดจ้านมสด สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube
ใครบอกว่าสิเศร้าอ่ะ
ว่างๆครับแวะมาดื่มกาแฟ
น้องนัดหนึ่ง จ้า
นัดชาเย็นแก้วใหญ่ ยังไง น้องอะไรนะ ชาเย็น
โน่นยังไปเดินซื้อข้าวอยู่สาวจิน
กาแฟแก้วหนึ่งครับผม
ค่ะค่ะ
แป๊บนะครับ
ลูก ใส่อะไรมันเป็นลูกค้า
ชาเย็นก่อนสองแก้ว อันนี้ของ
อันนั้นของใครอะไร ของน้องนัท
น้องจิม
โน่นไง
เอาเลยอ๋อ ก็กาแฟเอา นี่ของน้องนัท น้องนัทขนมก็มีนะหน้าหนูอ่ะ
ได้หรอ
ได้แล้ว พี่วันมาพี่วันทำให้รอแม่
ได้ทำตะกี้นี่ไง
แบงค์ร้อยทอน75แบงค์50ไปไหนเนี่ย
โอนให้น้องผู้ชายไปแล้วไง
60น้องนัททอน75ขอบคุณครับ
ครับ <laughs> มาไวเว้ย
ว่างเลยมาไว ของ
น้องกินปกติปะคะหวานน้อยหวาน ปกติพี่ส่ง
หวานน้อยครับ
หวานน้อย
หวานน้อยจ้าหวานน้อย
เพราะมันไม่คุ้มหน้า ลูกค้ายิ่งชม
เน็ตกาแฟ ไปเย็นครับ เห็นไหม ค้ามาเรื่อยๆ เอ๊ะวันจันทร์รถ ไม่ติดเลยวันนี้
ดีแล้วไง
ช
ลูกิค้าถึงได้มาแบบไม่ค่อย
วๆ ค้าทยอยมาวันไหนรถติดโอ้มาพร้อมกันรถเมล์คันเดียว นี่ครับเอาหยิบหลอดด้วยนะครับแบงค์ร้อย80ครับขอบคุณครับผม ครับ น้องรถมาแล้ว ว่างๆแวะมาดื่มกาแฟนะครับร้านพี่วัน น้องนุชน้องนนท์ครับ
น้องนุชน้องนนท์
น้องนนท์นี่น้องนนท์นี่เลยแล้วมองผ่านผ้าม่านกั้งมา พี่วันน่าจะไม่มีลูกค้าก็เลยมา
ไม่มีอ่ะร้านไม่มีลูกค้า ขนมเปล่า
ของน้องนุช
เขากลับมาแล้วเหรอ
มาแล้วลูก วันแรกวันแรก
อันนี้ของน้องนนท์
เขาน่าจะมีผสมกันมาในกล่องเดียวกันเนาะ
แบบเออค้ากันนั่นแหละลูก เดี๋ยวจะบอกเขา
อ๋อ บอกเขาก็ได้
ไม่ต้องสั่งเขา
เอาละคนอยากกินสองอย่างในกล่องเดียว
เออ
อ๋อ เดี๋ยวเราก็เปิดแล้วก็ สลับกันเลย
เปิดแล้วเขย่าใส่กันเลย
ใช่
เปิดแล้ว <laughs> เอาอย่างนั้นเลยน้องนนท์บอกขนมน่าจะมีสองแบบ
อันนี้หนึ่งกล่อง
แต่ ค่ะ
จ้า ค้ามาเรื่อยๆ เส้นรามคำแหงวันจันทร์รถไม่ติดโล่ง
วันนี้รถไม่เยอะว่ะ
อากาศดีครับอากาศดี ดูดิ
เด็กๆหนูยังมาแบบเรื่อยๆเลยวันนี้
เออมาเรื่อยๆไม่ได้มาพร้อมกันเลย
เพื่อนหนูมาหรือยังอ่ะ
เพื่อนหนูไป
หลายคนแล้ว
หลายคนแล้วจินนี่ก็ไปแล้ว
ไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่ชอบใส่หมวกกันน็อกอ่ะไอ้ละอ่ะ
ใส่หมวกกันน็อกเหรอยังที่ชาเย็นอ่ะ
ใช่
อ๋อยัง
ยังไม่มาจ้ะ ยังไม่มา
น้องชายเย็นยังไม่มา เรียกน้องชายเย็น
น้องชายกินแต่ชาจริงๆนะคนเนี้ย
พ่อเขาไม่เปลี่ยนเลยนะ
มันชอบกินชา
นางน่าจะชอบชา
จ้า
ใช
เยอะเลยแหละ
ครับ
่
ขนมอันหนึ่ง
อ๋อขนมด้วย
อ๋อ
เห็นไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนกันลืม
คุย คุยไง คุยแล้วก็เปลี่ยนกันลืม
เปลี่ยนกันลืม
ทีพี่วันพี่บอลก็ลืม
ตะกี้ลูกค้าสั่งน้ำเขียวกับกาแฟร้อนเอาแต่กาแฟร้อนน้ำเขียววางไว้
ครับเดี๋ยวไปส่งน้ำลูกค้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับ
แขก
จ้า
โอ้ยมีแขก
ถุงหนึ่งได้เลยจ้า นี่มีแขกมาเลยมาแต่เช้าเลยครับ แขก
ตอนแรกเขานัด8
น้อง
โมง หนูเพิ่งตื่นมาเห็นข้อความในไลน์ ต้องรีบเลย
ตาเหลือกเลยใช่ไหมแล้วคนรับมาหรือยังอ่ะโทรบอก
ยังเลยค่ะโทรไปแล้ว
ไม่ใช่น้องเอานี่แหละ
อ๋อ
ใส่นี่เลย
เหนียวหนึ่งถุง
น้องอยู่บ้านหลังใหญ่ๆตรงซอย4อะซอย24
ซอย24หลังใหญ่ หลังใหญ่หลังใหญ่
ทางสีฟ้าค่ะ
สีฟ้าน่ะนะ ที่ติดทะเลสาบอ่ะนะ
ใช่
โอ้ไม่ทำอะไรกันอ่ะผมผิด
ตอนแรกมีออฟฟิศอยู่ประเวศแต่อันนี้หนูมาทำในบ้านไง
เขาก็ถามนะ
ทำบัญชี
ตอนที่ทำแรกๆอ่ะ บ้านใครอ่ะ ทำไมสร้างซะใหญ่โตขนาดนี้
นั่นแหละน้องอยู่
ผู้โดยสารแบบนั่งผ่านไปไงมันจะเด่นใช่ไหมล่ะ นั่งผ่านทะเลสาบสองเห็นเลยสีฟ้าโอ้ ไม่รู้บ้านใครครับ <laughs> ไม่รู้บ้านใคร
ไม่ใช่
ไม่เคยเห็นเจ้าของเขาสักทีขอบคุณครับ ไปที่ไหนก็ปิด ดูใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละน้องอยู่นั่นแหละ
จะเปิดก็ตอนที่รถออกกันเลย
แต่
น้องเหมียวหนึ่งถุง รถไม่ติดนะน้องเหมียววันนี้ ไม่ติดสบาย
จะไป 8 โมงก็7 โมงกว่าแล้วอะ เก็บ
ติดใจเนี่ยดูในรถ
แต่เราเผลอหลับไปเลยเดี๋ยวเพราะว่าเมื่อคืนทำอาหารเนี่ยมาเกิด
อ๋อ
บอ
ลูกไอ้ตัวเล็กไง
เนะ
มันคือ ตี 3จะตี 4แล้วอาจารย์ค่ะ
พรเก็บนมสดลงด้วยนะ
ครับ เลี้ยงวันเกิดตัวนี้เหรอ
ที่ร้านเหรอ
เออนั่งร้านก็ได้
ยังไม่ได้ยกของ อยู่ข้างในอยู่
อ๋อ
ของ
ก็เขาจะโบก ตังก็เอาวางไว้นั่นเดี๋ยวเขาหยิบไปก็
อ๋อ โอ้ย100นะครับเนี่ยเหรียญบาทเนี่ย
ทิ้งมั่ว
หยิบได้ก็เห็นนะครับเนี่ยวางอยู่เนี่ย
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เหรียญบาทนี้แลกยาก
เออ เติมโทรศัพท์
ที่ร้านก็เหมือนกันพอดีมีเหรียญบาทเหรียญ10เหรียญให้อ่ะเหรียญบาทเขาไม่
เอา ไป
เอาไปเติมโทรศัพท์
ค่อยได้เอา
ไทยวิ่งนับเป็นร้อยแล้วเขาจะชั่งเลย
เนี่ยให้ตะพรไปเติมโทรศัพท์ให้ด้วยนะ100
ซื้อของเวลาซื้อของไทยวิ่งอ่ะ เรานับเป็นร้อยอย่างเงี้ย ซื้อของ100 กว่าบาทอันนี้100ชั่งกิโลเลย แล้วก็
เวลาได้มาซื้อไทยวิ่งไงส่วนมากเหรียญบาทไม่มีใครมาแลก
วันนี้แหละ
ส่วนมากเขามาเหรียญ5กับเหรียญ10
พรเอาไปเติมเงินไทยวิ่งให้เลยนะ 100เงินหมด่
ใช่ ใช
ขอบคุณค่ะ
เติมให้ใครเติมให้พี่วันและเติมให้พี่พร
เติมให้เฮ้านี่แหละ
นะครับ แม่บ้านบอกต้องขับอย่างเดียวครับ
อ้าวแอนนี่กูไปไหนบ้างเนี่ย
มานะครับเพื่อนเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง แวะมากินกาแฟบ้านอัมพร สวัสดีนะครับ แต่เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ สบายดี วันนี้วันจันทร์10 สิงหา อากาศดีครับ ถนนรามคำแหงขาเข้าครับรถโล่งสบายสบาย อากาศก็ครึ้มครึ้ม ลูกค้าก็ทยอยมาครับรถไม่ติดลูกค้าเลยไม่เข้าเยอะเท่าไหร่วันนี้ สู้ๆ <laughs> ได้กาแฟแม่บ้านขายกาแฟ ขับวินได้2 เที่ยว2 3 3 เที่ยว 3 เที่ยว60ช่วยแม่บ้านขายกาแฟเหมือนเดิมครับ ช่วยกัน ไม่งั้นไม่ทันลูกค้า ลูกค้า bye bye วันนี้ไม่กินก็บอก bye bye ทักทาย ผ่านนะคะเขาบอกวันนี้งด น่ารักลูกค้าน่ารัก ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ ที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจกันไปนานๆ สู้ๆนะครับชาว YouTube ก็นะครับชีวิตประจำวัน ขายกาแฟขับวินขายกาแฟช่วยแม่บ้าน บ่ายๆก็เก็บแล้วครับบ่าย 2ก็เก็บแล้ว บ่ายโมงครึ่งบ่าย 2ก็เก็บแล้วครับ ตี 5ครับตี 5ขายแล้ว ตี 5โดยประมาณ ไปเรื่อยๆครับลูกค้าดูน้ำร้อนเนี่ยหม้อเดือด วันนี้น่าจะยังไม่มีงานที่ไหนครับวันนี้ สบายๆชิวๆ เพื่อนๆตื่นกันหรือยังเนาะป่านนี้เนาะ ต่างประเทศเวลาน่าจะทำกับข้าวแล้วมั้งช่วงนี้พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศ เพื่อนๆที่ไลฟ์สดนะครับ เข้าไปติดตามนะครับ ติดตามย้อนหลัง เน็ตไม่ค่อยมี เน็ตไม่ค่อยมี ครับวันนี้ก็สบายๆมีความสุขกับการทำงานนะครับ ทุกท่าน เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันครับ สู้ๆ ลูกค้ามายัง ไม่มา ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรพีเดจิต ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ